ถ้าเด็กแบกของร้านสังฆภัณฑ์ยังรวยได้เลย แล้วทำไมตัวเราอะจะรวยไม่ได้ สวัสดีค่ะ เจนนะคะ เจนเป็นแม่บ้านที่อยู่ประเทศมาเลเซียค่ะ เจนมองหาทุกช่องทางเลยค่ะ ที่จะมาช่วยสามี แต่ก็จนปัญญาค่ะ เพราะลำพังเจนเลี้ยงลูกก็หมดเวลาแล้วค่ะ เจนไม่สามารถที่จะออกไปทำงานได้เลย และไม่สามารถที่จะออกไปขายของได้เลยค่ะ ก็ลองเข้ามาเรียนดู คือเรียนมาแล้วหลายคอร์ส หมดไปแล้วหลายหมื่น พอมาเจอคอร์สของอาจารย์ป๊อปจบปั๊บ มีความคิดขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย ถ้าเด็กแบกของร้านสังฆภัณฑ์ยังรวยได้เลย แล้วทำไมตัวเราอะจะรวยไม่ได้ เจษได้ทำตามอาจารย์ป๊อปมาประมาณ 4 เดือน เจษ get เลยว่าการทำออนไลน์ในช่วงนี้มันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป มันคือทางรอดของในยุคนี้ค่ะ